วันนี้เราจะพามากินหมูกระทะที่ออสเตรเลียนะครับผม อยากรู้ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงกับของไทย อันนี้ร้านยังไม่เปิดนะ แต่ว่าเนี่ยคนแบบว่ารอรอคิวกันแล้ว มาครับ อันนี้คือเซตหมูกระทะของเรา ชุดนี้ สามสิบเก้า ดอลนะครับผม อ๋อ มีรสรสชาติ is a pork soup
うんうんうん、美味しい。
โออิชิอายิโนโมโตะ
<laughs>
Thai style use hand.
ใช่ Thai style use hand use เออ
Thai style เออ
I don't know what.
เนี่ย อ้วนนะเนี่ยสามชั้นเนี่ย สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะพามากินหมูกระทะที่ออสเตรเลียนะครับผมอยากรู้ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงกับของไทย เรื่องที่ความแตกต่างนี้ราคาก็แตกต่างกันแล้วจะมีแบบชุดเล็กชุดใหญ่ แล้วก็จะมีทั้งหมูกระทะ แล้วก็มีเป็นแบบว่าแจ่วฮ้อนเป็นหม้ออะไรพวกอาหารอีสานมีหมดเลย เดี๋ยววันนี้นัดเพื่อนมาด้วย เป็นเพื่อนชาวญี่ปุ่น มันก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะให้เขาลองกินหมูกระทะแบบไทยครั้งแรกว่าเป็นยังไง อันนี้เพื่อนผมมาแล้วนะครับผมอายะอายะ
เขากะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ She's the Japanese one.
<laughs>
อันนี้ร้านยังไม่เปิดนะ แต่ว่าเนี่ยคนแบบว่ารอรอคิวกันแล้ว ก็ยังเข้าไม่ได้ เรายังรอรออยู่เพราะเขายังน่าจะเตรียมของยังไม่เสร็จอะไรเงี้ย อันนี้จะเรียกว่าเป็น Thai style barbecue ป่ะ ใช่ไหม Actually it's quite popular in Thai.
Why?
I don't know. Oh, have you tried ส้มตำ Thai salad?
Yeah, I love something with the papaya, right?
นี่ papaya
Yeah, yeah, I love papaya.
เนี่ย in here have
Oh, good, good, good.
คือตอนนี้แบบหิวแล้วหนาวด้วย นี่เข้ามาในร้านแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเสียงค่อนข้างดังนะ เราน่าจะสั่งชุดนี้ปะอันนี้ สามสิบเก้า ส้มตำนี่ครับ สิบสาม ดอลสิบหก ดอล We gonna order this one.
Yeah,
This one,
yeah,
and you choose for the ส้มตำ and what you wanna eat?
yeah. I want to have a like a five or six.
You know this one? เอ่อส้มตำปูปลาร้า
Yeah,
ปลาร้า
yeah, like a stinky one, right?
Yes.
Yeah, yeah, I love that.
You eat ปลาร้า
Yeah,
Okay, sure, four six.
yeah,
Oh, <laughs> Japanese eat ปลาร้า
yeah, yeah. I love it.
But it's actually better than your น้ำตก
Hmm.
เอาชุดนี้ครับส้มตำปูปลาร้าเอาแบบเผ็ดน้อยเลยได้ไหมครับ
Can you do not spicy one? Yeah.
ที่นี่กินน้ำ tap water นะ The water from toilet can drink.
<laughs>
คนเยอะมาก เราดูเวลาผิดจริงๆ มันเปิดตอนห้าโมงครึ่ง แล้วก็มันจะมีแบบคิวแบบยาวมากๆนะครับผม คือมามาต่อคิวตั้งแต่แบบร้านยังไม่เปิดอ่ะ ผมจะมาเปรียบเทียบใช่ไหม
ใช่
บอลบอกว่าให้ดูที่อะไรน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวเรามารอดูอาหารหน้าตาอาหารอีกทีนึงแล้วกันเนาะ มาครับ อันนี้คือเซตหมูกระทะของเรา หมูเห็ดเป็ดไก่ แล้วก็มีผักไข่ ชุดนี้ สามสิบเก้า ดอลลาร์นะครับผม
I like they put the liver. I love liver.
You live you love liver?
Yeah.
อ๋อ อ๋อ มีรสรสชาติ is a pork soup.
うんうんうん。美味しい。
รสสุด
โออิชิอายิโนโมโตะ
辛い。
อะไร
辛い。
เผ็ด
What is that?
辛い。
What is คาไร
Hot.
อ๋อ spicy
โอ้ มาแล้ว
ครับ
イェイ。ปลาร้าเผ็ดน้อย Thank you.
นะครับ อายะ meat bacon. You can put the veggie in here.
Enoki.
Thai style use hand
ใช่ Thai style you can you can
Thai style use hand
Oh, it's okay?
เออ
เออ
I don't know what is Thai style.
มึงไปสอนอะไรเขาอีกแล้ว
いただきます。
เราจะเริ่มจากการชิมน้ำจิ้มก่อนนะครับผม หมูกระทะที่ดีน้ำจิ้มต้องอร่อย
ใช่
มันเค็ม หวาน เผ็ด ไม่ค่อยเปรี้ยว แต่ว่ารสชาติมันจะแบบไม่นัวแบบกลมๆรวมกันอะไรอย่างนี้ ก็กินได้ หลายคนก็อาจจะชอบ How about this one? อร่อยไหม
うん、め。
โออิชิซุปหน่อไม้นะครับผม อืม อร่อย ส้มตำปูปลาร้าด้วยนะ ไม่ มันไม่ได้เหม็นแบบ มันไม่ได้เหม็นปลาร้ามาก คนต่างชาติกินได้ It's not too much smelly.
No, no, that's what I say. Like, it, it's not too strong.
อืม
I love more strong one.
เดี๋ยวเลย
Mm.
เฮ้ยโอเคอยู่ส้มตำส้มตำทำดีอยู่
มีปลาร้านัว
ลองชิ้นนี้แล้วกันครับ
เออว่ะ
โอเคครับ
Even bacon.
Yeah.
สามชั้นทอดค่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะครับ
อย่าเพิ่งอิ่มกันนะคะ เดี๋ยวมียำปลาร้าแซลมอนให้อีกหนึ่ง
อ๋อขอบคุณนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
Thank you.
This one is the crispy pork.
Ah.
It's good. It's hot.
Mm, oh.
Okay, I'm wait for it. อืมอร่อยบอลลอง ไอพวกส้มตำของเขาอะอร่อยเลยนะ แล้วก็ไอพวกหมูพวกทอดพวกอะไรเงี้ย รสชาติแบบดีเลยนะ ไหนอะ ก่อน
Ah, thank you.
ปกติเวลาเรากินหมูกระทะบ้านเรามันจะมีแบบว่าพริกกระเทียมให้ปะพริกกระเทียมมะนาวปะที่นี่เขาไม่มีให้เนาะ
นี่ นี่
เนาะ นี่
ดูเลยครับ
ชิ้นสวย ผมให้คุณ
อ้าว
ให้คุณลองชิมไงเดี๋ยวคุณจะไม่รู้รสชาติว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ ครับผม
แบ่งปันอ้วนนะเนี่ยสามชั้นเนี่ย
แบ่งปัน
นี่ครับ จัดไป ถ้าสำหรับกินแบบว่าสองคนน่ะผมว่าก็โอเคนะชุดหนึ่งอ่ะกำลังดีเลย มันเป็นเหมือนหมูชุบ อ่าแป้งเกล็ดขนมปังปะ
เหมือนมีรสชาติถั่ว
ฮะ
เหมือนมีรสชาติถั่วมันโกแก่
จริงเหรอ
เออรู้สึกไหม
มึงจิ้มปะ
จิ้ม ออกถั่วถั่วป่ะ
ก็อร่อย
นี่ของไทยสไตล์ไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นตำแซลมอนครับผม Lady first. Good.
うん、美味しい。
โอ้ยอีกแล้ว
Very refreshing.
อืม
うん、
น้ำปลาร้าด้วยนะ
うん、
ใส่น้ำปลาร้าด้วย
うん、
Smell is stronger than here ป่ะ
うん。
ใช่ไหม
Yeah.
พวกยำยำอ่ะเขาทำรสชาติโอเคเลยนะคือแบบคนต่างชาติก็สามารถทานได้ มันไม่ได้แบบมีกลิ่นเหม็นและแบบกลิ่นฉุน
อืม
มากจนเกินไป
But I prefer more strong one.
อืมแต่เขาอยากได้แบบแบบกลิ่นแบบว่าฉุนๆหน่อย
I'm full.
เลือกดิ
ฮะ เห็นละ
ส่วนน้ำจิ้มผมว่าแล้วแต่คนนะเราอาจจะไม่ชอบรสนี้แต่ว่าผมว่าหลายคนก็น่าจะชอบนะ น้ำซุปนั่งอร่อยมากเลย ส้มตำปลาร้า แล้วข้าวแดงยังไม่ได้กิน
เอาแล้วเลย
I treat him very well. ที่แปลกใจก็คือว่าร้านเนี่ย มีชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะ มีแบบเกาหลีมีพวกจีนอะไรเงี้ย แสดงว่าหมูกระทะบ้านเราก็ดังเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
ดังไกลถึงออสเตรเลีย
เฮ้ย
ごちそうさまでした。
โอ้โห อืม
อันเนี้ยอยู่ที่ กลางเมืองเลยมาง่ายมากๆ อยู่ที่ เส้นเบิร์กอะเดินขึ้นมา เดินเลยรัสเซลขึ้นมานิดนึง อยู่ระหว่างรัสเซลกับเอ็กซิบิชันนะป้ายเด่นชัดเจนนะผมนานาหมูกระทะ กินหมูกระทะที่เมืองไทยค่อนข้างบ่อย มันก็เลยแบบว่ายังไม่ได้แบบรู้สึก ห่างจากหมูกระทะไปนานมาก
หมูกระทะชอบร้านไหนครับในประเทศไทย
เฮงเฮงครับ เฮงเฮงเกี๊ยวกุ้งอร่อย อยู่ข้างๆยิมสี่สิบสี่กูไปกินบ่อยจริงๆ ก็เมื่อก่อนผมเล่นยิมอยู่ที่สี่สิบสี่โฟกัสใช่ป่ะ แล้วก็เดินขึ้นไปหัวมุมอ่ะเฮงเฮงเขาเป็นร้านพักพวกกัน
กินมา
อ่า อันนี้เนี่ยคุณจะลองภูมิผมแล้วสิ
อืม
อ่า แต่ว่าที่นี่ก็เรื่องรสชาติพวกอะไรเงี้ย ก็อร่อย อร่อยเลย แวะมากินได้นะผมนานา หมูกระทะนะครับผม วันนี้ประมาณนี้ไหม Are you full? นิ่งไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะไปหาร้านอื่นกินอะไรอย่างงี้ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน ตอนนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ Close the clip already. Say bye bye.
บ๊ายบาย <laughs>